ครับวันนี้ไม่เอาหากุ๊กเอกเห็นแล้วนะครับเห็นรอบ เอาแฮมคิมเอาแฮมเมนู
ครับผม
ทำอย่างไรครับวันนี้
เอ่อนี่จะทำไอ้ยำมะเขือยาวหมูกรอบนะครับ
ยำมะเขือยาวหมูกรอบนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับ
ต้องมาย่างไฟก่อนนะผม
อ่าเอามะเขือยาวนะครับ เอามาย่างไฟก่อนเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวไปดูวิธีการทำย่างคือซุปคล้ายๆของห้องประจำนี่แม่นเหรอ
ครับผม
อ๋อแต่ว่าอันนี้อย่างก็ยำมะเขือยาว
ครับ
หมูกรอบ
ครับ
โอโอเคนะครับ ได้เมียวหากุ๊กเอก <laughs> ย่างไปเรื่อยๆเนาะมันจนสุกเลยเนาะ
ครับผมย่างเลยผมครับผม
ครับ
เป็นเป็นเป็นแบบนี้ผม
อ๋อ
แล้วเราดึงออก
อ๋อโอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้ยินดีต้อนรับ
วันนี้เมนูอย่างครับวันนี้ครับ
น้องเบา อ๋อวันนี้เราทำ เมนู งานกุ๊กเอกซ่าอย่างก็ มะเขืออย่างก็
กุ๊กโอ้นี่ตำมะม่วงเหรอ
<laughs> เดี๋ยวต้องหากุ๊กเอก
เออใช่นี่
กุ๊กเอกมีคนแนะนำ
อ๋อ
อืมยินดีต้อนรับครับน้องๆมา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 กินด้วยกันม่วนๆ
นี่แดงเผือกเลย ครับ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 
อืม โอ้น้องเบาสวัสดีครับโอ้นี่มือกีตาร์ขนาดนี้นะ เออมามาเดี๋ยวจากกุ๊กเอกทำมาอย่างให้กินก็อย่างก็ อย่างก็มะเขืออย่างก็
ยำครับมะเขือยาวหมูกรอบ
ยังมะเขือยาวหมูกรอบ วันนี้มีกีตาร์เหรอ
อ๋อมีอยู่ครับผม
ฮะมีเนาะโอเครอฟังช่อง เอฟ ซี นะครับ <laughs> อืมตอนนี้มะเขือก็ได้แล้วนะครับ มะเขือยาวนะครับ อ่าเดี๋ยวจะแกะเปลือกมันออก ทำไม่ยากนะครับนอกกูเองเนาะ
ครับผม
อืมแล้วก็หาได้ง่ายๆด้วยนะครับตามท้องตลาด คนอื่นแกะเปลือกมันออกก่อน อืมห่อนหน่อยแหละ
ครับ
<laughs>
เนี่ยนี่ถึงมาแกะหูละ
อืม
<laughs>
ก็มาหั่นเนาะ
ครับ
อ้าว
ยำมะเขือยาว แปดกึ่งก่อน หมูกรอบ เดี๋ยวขอดูหมูกรอบนะครับเนอะ <laughs> หั่นเป็นชิ้นขนาดนี้กะ
ครับผม
อ๋อ อืม
เอาแบบไหน เรียงก่อนเดี๋ยว
เนี่ย
ใช่ไงไปได้ไม่ได้บอก
นี่นะครับเราก็หั่นเราใส่จานไว้ <laughs> เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป ยำมะเขือยาว หมูกรอบ
ส่วนผสม
อ่าส่วนผสมอย่างพอครับ
ครับมีอยู่
เนี่ยเอกกำลังเตรียม อ้าวตอนนี้กุ๊กเอกจะแนะนำเครื่องนะครับ
มีพริกซอยนะครับ
ครับพริกขี้หนูพริกแด้ซอย
ครับแล้วก็หอมแดงซอย
หอมแดงซอยนะครับ
น้ำมะนาวนะครับ
น้ำมะนาวครับผม
น้ำปลานะครับ
ครับน้ำปลานะครับ
น้ำน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลทราย
ครับผม
ครับน้ำตาลทราย
นี่ก็ถ้าอยากรสชาติเพิ่มก็เอาตัวนี้ใส่นะครับ
อ๋อครับถ้าใครชอบกินก็ใส่ได้นะครับผงชูรส
ครับ ใส่
อ้าวกุ๊กเอกจะทำแล้วนะครับตอนนี้
ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ
อ่าถ้าชอบเผ็ดใส่เยอะหน่อย ยำมะเขือยาวนะครับหมูกรอบ น้ำมะนาว
ครับ ช้อนครึ่ง
ช้อนครึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ใส่น้ำปลา
น้ำปลาหนึ่งช้อนนะผม
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนนะครับ แฟนคลับลองไปทำดูนะครับ
น้ำตาลนะครับ
ใส่น้ำตาลหนึ่งจ้อน
ครับผม
อ่าหนึ่งจ้อนนะครับ
ถ้าอยากเพิ่มก็
อ่าใส่ให้น้อยก็ได้เป็นอย่าง
นิดนึงนะครับ
เออใส่ผงชูรสด้วยนะครับ
ใส่เลยผม
คลุกเข้ากันหอมแดงซอยนะครับ
หมดเลยครับ
เออใส่เยอะๆจะได้หวานๆ อืม นี่นี่เป็นอาหาร
มันเป็นแบบภาคกลางครับ
ภาคกลางแหละ
ครับ
อืม
แต่บ้านเราอย่าง <laughs> ยำมะเขือแซ่บมะเขือมันยำน้ำเนาะเออ
เออแล้วมันเขาจะต่ำ
ตำมะเขือครับ
เนาะ
ครับ
แต่นี่เป็นยำ
กับนี่ภาคของของของ นี่ของเหนือ อย่างหนึ่งของของกลางอย่างหนึ่งครับ
<laughs> เออเออ
<laughs> รวมกัน
เออเออเออคลุกมันเข้ากัน อืม คนแต่นะครับเนาะ
ครับ
น้ำตาลครับ
เป็นไร
ให้มันละลายก่อน
ถ้ามีน้ำเชื่อมก็ดีครับผม <laughs> ครับจะได้ไม่ต้องนี่ดี
น้ำเชื่อมไหม อ๋อเออ
<laughs> ครับเอาน้ำเชื่อมก็ได้
ถ้ามีน้ำเชื่อมก็ใส่น้ำเชื่อมเนาะ
ครับ ครับ
ง่ายดีเนาะน้ำตาลมันต้องใส่
ครับ
น้ำเชื่อม
ครับ
อืม ช่วงนี้ก็เดินสายนะครับชีวิตคนบ้านนอก มาหาสูตรใหม่ๆมาให้ดูนะครับ อืม เราก็โรยลงไปนะครับ อืมเป็นอี้กะ
ครับผม
ยำ มะเขือยาว
ครับ หมูกรอบนะครับ
หมูกรอบ มาดูหมูกรอบนะครับ
ครับผม นี่
อ๋อจริงก็เป็นแคบหมูนี่เองนะครับ
หมูกรอบนะผม
แต่ชื่อไม่ได้นะครับหมูกรอบ หมูแคบหมูแบบเส้นเล็กนะครับใส่
ครับผม
โรยหน้า อืม
ตามด้วยตัวนี้
อืม ตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับ
อ่า
อืมสุดยอด
โดนแล้วครับผม
ง่ายเนาะ
ครับผม
ง่ายนิดเดียว อืมเป็น แบบว่าอาหารแบบ อย่างเป็นห้องเพื่อสุขภาพ
ครับ
อ้าวกูเอกจิ้มหน่อยนะ <laughs> กูเอกจิ้มเห็นแล้วนะครับ อืมหันแล้วน้ำลายไหลเลย
มันออกเปรี้ยว เค็มหวานครับ
อืมเปรี้ยวเค็มหวานสามรสเลยเนาะ
ครับผม
อืมครับผมครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับกุ๊กเอก ที่ได้มาแนะนำสูตร อย่างก็
ยำมะเขือยาวหมูกรอบครับ
ยำมะเขือยาวหมูกรอบ แต่หมูกรอบเป็นแคบหมูนั่นนะครับ ครับผมวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก ขอขอบคุณนะครับกุ๊กเอก ที่ได้นำเสนอยำมะเขือยาวทอดกรอบเออหมูกรอบ
ครับ
เนี่ยอุพิษตลอดเนาะโอเคนะครับกุ๊กเอกขอบคุณจะนักเนอ
ครับผม
ครับครับผมวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกฝากไว้ตัวอีนะครับกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามนะครับ นี่ตัวนะครับขอบคุณครับผม